ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าสาระดีนะครับ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ขณะนั้นประเทศจีนได้เกิดการแบ่งฝ่ายออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งเป็นรัฐบาลจีนขณะนั้น ภายใต้การนำของนายพลเจียงไคเช็คพรรคก๊กมินตั๋ง และอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายคอมมิวนิสต์ ภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตง ทั้งสองฝ่ายต่างมีกำลังทหารของตนเอง และสู้รบกันเพื่อแย่งชิงประชาชนและอำนาจการปกครองประเทศจีน ฝ่ายของนายพลเจียงไคเช็คมีกำลังทหารส่วนหนึ่ง เรียกว่ากองพลหน่วยที่ เก้าสิบสาม ได้ปฏิบัติการอยู่แถบคุนหมิง มณฑลยูนนาน ทั้งสองฝ่ายต่างสู้รบกันอย่างดุเดือด และในที่สุดฝ่ายคอมมิวนิสต์ภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตง ก็เป็นผู้ชนะพรรคก๊กมินตั๋ง และพรรคก๊กมินตั๋งจึงได้ถอยหนีไปยังเกาะไต้หวัน และนายพลเจียงไคเช็คก็ได้เป็นประธานาธิบดีของไต้หวันในเวลาต่อมากองพลที่ เก้าสิบสาม อพยพติดตามไปไต้หวันไม่ทัน หรือโดนเจียงไคเช็คทิ้งก็ไม่อาจทราบได้ จึงตั้งกองกำลังอยู่ที่ยุนนาน จากนั้นก็ถูกกองทัพจีนคอมมิวนิสต์คุกคามอย่างหนัก จึงต้องสู้ไปพลางถอยไปพลาง สุดท้ายก็ถอยไปเข้าเขตของพม่า พม่าก็ไม่ยอม เพราะถือว่าเป็นการลุกล้ำอธิปไตย จึงส่งกำลังมาต่อสู้เพื่อผลักดันให้ออกจากพม่าสู้อยู่หลายครั้ง แม้ว่าพม่าจะเป็นฝ่ายรุก กองพล เก้าสิบสาม ก็เป็นฝ่ายถอย แต่สุดท้ายก็ผลักดันออกจากพม่าไม่สำเร็จ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับไทยด้วย เพราะมีกองกำลังบางส่วนที่ถอยเข้ามาในเขตรอยต่อของไทยกับพม่า เช่นบริเวณดอยตุง ดอยแม่สลอง เป็นต้น สำหรับการอพยพของกองกำลังที่ เก้าสิบสาม มาจากจีนนั้น ในเวลาเดียวกัน ก็มีชาวบ้านที่ไม่ได้เป็นกองทหารอพยพตามมาด้วย ทั้งนี้เพราะชาวบ้านเหล่านั้นไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครองของจีนในระบบคอมมิวนิสต์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำทางทหารของกองพลที่ เก้าสิบสาม คือนายพลลีมี เป็นที่นับถือของชาวบ้านในเป็นอย่างมาก ดังนั้นกองพลที่ เก้าสิบสาม จึงประกอบไปด้วยทหารของกองพลเอง ชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนา และกองกำลังต่างๆ ที่กระจัดกระจายกันไป เพราะถูกคอมมิวนิสต์คุกคามเข้ามารวมตัวกันอยู่อย่างมากมาย เช่น นายพลหลีเหวินผ่าน ได้นำกองกำลังอาสาสมัครป้องกันหมู่บ้านเข้ามาร่วมกับนายพลหลีมีด้วย การอพยพเข้ามาสู่ดินแดนประเทศไทยนั้น กระจายอยู่ตามแนวชายแดนต่างๆ คืออำเภอแม่อาย อำเภอแม่จัน อำเภอแม่สรวย อำเภอพาน อำเภอฝาง และเทือกเขาบางส่วนในเขตจังหวัดน่าน ในช่วงที่ไต้หวันทำการอพยพชาวกองพลที่ เก้าสิบสาม ไปสู่ประเทศไต้หวันนั้น ได้มีชาวไร่ชาวนาบางส่วนที่มากับพวกทหารกองพลที่ เก้าสิบสาม ไม่ได้อพยพไปด้วย กลับตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เมืองไทย ทั้งนี้เพราะหลายครอบครัวมีครอบครัวที่นี่ หลายคนเกิดที่นี่ และคิดว่าตนเองที่แท้จริงไม่ได้เป็นทหารของกองพลที่ เก้าสิบสาม การไปไต้หวันเหมือนกับเป็นส่วนเกินและต้องไปเริ่มต้นใหม่ และหลายคนรักที่จะอยู่ประเทศไทย ช่วงนั้นได้มีขบวนการผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เริ่มเข้ามาในประเทศไทย และชาวบ้านเหล่านี้ก็ไม่ชอบคอมมิวนิสต์ ประกอบกับได้รับการฝึกอบรมแบบทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกตามแบบของโรงเรียนนายร้อยหวังฟู จึงมีความพร้อมที่จะทำการรบและปกป้องกันเอง รัฐบาลจอมพลถนอมในขณะนั้นได้ทำการติดต่อชาวบ้านเหล่านี้ให้อยู่ที่เมืองไทย เพื่อร่วมกันต่อต้านผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เห็นด้วย จึงปักหลักอยู่ที่ประเทศไทยต่อ รัฐบาลไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปเจรจากับไต้หวัน เพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับชาวจีนอพยพที่ยังเหลืออยู่ในประเทศไทย รัฐบาลไต้หวันได้สรุปว่ากลุ่มชาวจีนดังกล่าวให้อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยจึงได้สั่งให้กลุ่มชาวจีนที่อพยพอาศัยอยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย เพื่อความสะดวกในการควบคุมการอพยพ นายพลหลี่เหวินฝานและพันเอกเฉินโมซิ่วได้เป็นผู้นำของชาวจีนที่เหลืออยู่ในเมืองไทย ขณะนั้นมีการแทรกซึมของคอมมิวนิสต์เป็นอย่างมาก และเนื่องจากคอมมิวนิสต์ไม่ถูกกับชาวจีนที่อพยพ จึงมักสร้างสถานการณ์ต่างๆนานาเพื่อโยนความผิดให้กับชาวจีนกลุ่มนี้ เช่นปล้นสะดม ฆ่าผู้นำชุมชนกลุ่มน้อยเผ่าม้งที่จงรักภักดีต่อรัฐบาลไทย โดยคนทั่วไปในขณะนั้นรู้จักชาวจีนกลุ่มนี้ในนามกองพลที่ เก้าสิบสาม แต่แล้วคนไทยก็รู้ว่าหลงกลพวกคอมมิวนิสต์เมื่อเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นคือ หน่วยงานของจังหวัดได้รับการติดต่อขอเข้ามอบตัวจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่บ้านห้วยกว้าง ตำบลแซว อำเภอเชียงแสน ทำให้เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นายประหยัดสมานมิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยพันตำรวจเอกศรีเดช ภูมิประมัน ผู้กำกับตำรวจภูธรเชียงราย นายทหารจากกองทัพภาคที่สาม และคณะรวมทั้งสิ้น แปด นาย ได้เดินทางเพื่อเข้าไปต้อนรับการกลับตัวกลับใจของกลุ่มผู้ก่อการร้ายดังกล่าว การเดินทางไปในครั้งนี้ ผู้นำชาวจีนอพยพได้ทำการทักท้วงไม่ให้คณะของผู้ว่าเข้าไปในเขตของคอมมิวนิสต์ เพราะรู้ว่าเป็นกลลวง แต่ทางคณะไม่ฟังคำทักท้วง จึงได้เดินทางเข้าไปในบริเวณดังกล่าว ผู้ก่อการร้ายตกลงจะทำการมอบตัว แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ทั้งคณะ ถูกผู้ก่อการร้ายสังหารเกือบหมด เหลือรอดมาได้เพียงนายอำเภอเมืองเชียงรายเพียงคนเดียว เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้รัฐบาลไทยรู้ว่าคอมมิวนิสต์ร้ายแรงเพียงใด เมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นทางกองบัญชาการทหารสูงสุดได้มีคำสั่งให้ชาวจีนอพยพที่เคยได้รับการฝึกแบบทหารออกช่วยปราบปรามโดยเข้าร่วมกับกองกำลังทหารและตำรวจ ซึ่งการปราบปรามผู้ก่อการร้ายใช้เวลายืดเยื้อตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ไปจนถึงพศ สองพันห้าร้อยสิบหก เหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายจึงได้สงบลง เมื่อสิ้นสุดการปราบปรามผู้ก่อการร้ายสงบลงแล้วรัฐบาลไทยก็ได้ให้กองทัพกำลังจีนอพยพจัดตั้งเป็นหมู่บ้านยุทธการได้แก่หมู่บ้านผาตั้งหมู่บ้านแม่แอบ สำหรับหมู่บ้านแม่สลอง เดิมทีเรียกว่าหมู่บ้านหินแตก จึงให้เปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านสันติคีรีโดยพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์เป็นผู้กำหนดชื่อหมู่บ้าน ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ให้ชาวจีนอพยพจัดตั้งเป็นกองกำลังอาสาสมัครไทยจำนวนสี่กองร้อยร่วมกับกองกำลังกองทัพภาคที่สามเพื่อออกกวาดล้างผู้ก่อการร้ายที่เขาค้อและที่เขาย่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ผลการกวาดล้างได้รับชัยชนะตามเป้าหมาย ที่รัฐบาลไทยกำหนดทางรัฐบาลไทยมองเห็นความสำคัญและผลงานที่ได้กระทำต่อบ้านเมืองของกลุ่มชาวจีนอพยพหรือที่รู้จักกันในนามกองพลที่ เก้าสิบสาม กองบัญชาการทหารสูงสุดจึงตั้งคณะกรรมการเพื่อเปลี่ยนแปลงสัญชาติให้เป็นคนไทย ในพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยยี่สิบ สิ้นสุดในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยทางราชการจะออกบัตรประจำตัวชั่วคราวให้กับนายทหารจีนใช้ในการออกจากเขตกำหนด โดยใช้บัตรแสดงแทนบัตรประชาชนไทย หลังจากนั้นอีกแปดปีจึงได้อนุมัติให้ทำบัตรประชาชนไทยถาวรแก่ชาวจีนอพยพเป็นครั้งแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยออกให้กับครอบครัวของนายทหารก่อน จากนั้นจึงออกให้ประชาชนจีนที่ติดตามกองทัพมาเป็นตามลำดับ สำหรับบัตรประชาชนตัวนายทหารจีนที่ทางราชการออกให้ก่อนหน้านั้นทางราชการได้เรียกกลับคืนโดยเปลี่ยนกับบัตรประชาชนไทยถาวรในเวลาเดียวกัน เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจกองทัพภาคที่สามจึงได้มอบอำนาจการปกครองหมู่บ้านอดีตทหารจีนบางหมู่บ้านให้กับกระทรวงมหาดไทยตามนโยบายของรัฐบาลเช่นหมู่บ้านสันติคีรีหรือดอยแม่สลองเป็นหมู่ที่สิบแปดตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ตามข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นได้ว่าชาวจีนอพยพเพิ่งจะได้รับอนุญาตให้มีบัตรประชาชนไทยถาวรได้ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า